อาการต่างๆเป็นเพียงสภาวะที่เกิดจากการปฏิบัติ ทุกสภาวะนั่นคือความจริง ความตึงหัวความไม่ตึงหัวความ อะไรก็ตามนั่นเป็นสภาวะความจริง นะแต่เราไม่ยอมรับสภาวะนั้นพอมันตึงปุ๊บเราอยากหายนะสิ่งที่เราจะได้คือเราจะเห็นตัณหาในใจเรา เมื่อเราเห็นตัณหาในใจเรา เราจะรู้จักว่าอ๋อที่จริงแล้วที่มันทุกข์เพราะว่าเราไม่ยอมรับ สภาวะนี้เราจะไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลยไม่ต้องไปแก้ มันจะเป็นอะไรเกิดขึ้นยอมรับมันเอาอ่ะไม่เกินตายเอาเลยไม่เกินตาย มึงจะปวดแค่ไหนก็ตามตะคริวเหน็บจะกินไม่เกินตายเอาเลย นะหายก็เอาตายก็เอา นี่คือการยอมรับ แล้วก็กลับมาสู่ลมหายใจช่างมันเถอะอะไรจะเกิดขึ้นช่างมันเถอะยอมรับมัน เพื่อปลดใจตรงนี้เป็นอิสระจากตัณหา เพื่อสลายตัณหาในใจเราไม่ได้ภาวนาเอาสภาวะ แต่อาศัยสภาวะนั้นเพื่อเห็นตัณหา หากเรายอมรับ เรายอมรับสิ่งที่มันเป็นอยู่งั้น มันก็ปวดเหมือนเดิมมันนั่นแหละแต่ใจมันไม่ปวดเข้าใจไหม เหมือนครูบานี่ก็ป่วยเหมือนเดิมครูบาปวดหลังมานี่นานมากแล้ว ไอเป็นไข้นะ แล้วก็ยอมรับไอก็ไอ รักษาไปตามอาการหายก็เอาตายก็เอามันมีอยู่แค่นั้น เราไม่ได้ไปเดือดร้อนกับมันเลยว่าเฮ้ยมันต้องหายนะ มันต้องหาย อย่างคนมานี่ใครมาก็เอายามากิน กินจนยากุมนี่ก็ยาดีนี่ก็ยาดีอยากให้เราหายแล้วก็กินให้ กินไปกินมายากุมบ่นี่มึงจังบ่เอากุมก็กุมมันนะ <laughs> ก็บอกว่ากินแล้วกินแล้วมีแต่ยาดีๆทั้งนั้น นะส่งยามานี่นึกว่าตู้หนึ่งแล้วตอนนี้ไม่รู้ใครส่งมามั่ง เขาก็อยากให้เราหายเห็นไหม มันก็แก้ได้ชั่วคราวเท่านั้นแหละมันเป็นโรคของกายเห็นไหม นี่เรียกว่ายอมรับเอาดิเป็นก็เป็นไป วันไหนพอไปได้ก็ไป นะบางวันเดินบิณฑบาตแทบไม่สุด นะวันไหนไปไม่รอดก็ขึ้นรถ มันก็แค่นั้น เดี๋ยวนี้ได้ใช้ไม้ เห็นครูบาเนี่ยเดินใช้ไม้แล้วนะตอนนี้ เดินบิณฑบาตก็เหมือนคนพิการเนี่ยดักแดกดักแดกดักแดกอย่างนี้ไม่เคยเป็นอย่างนี้นี่เรายังหนุ่มอยู่นะเห็นไหมมันไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวเลยว่าจะต้องแก่ก่อน หนุ่มอยู่มันก็เป็น เพราะสังขารนี่มันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นมันเป็นของที่มันเสื่อม บางทีมันก็เสื่อมไปตามวัยบางทีมันก็เสื่อมก่อนวัย เป็นของธรรมดาเหลือเกินเป็นธรรมชาติ เป็นก็เป็นไป ในเมื่อรถเราไม่ดีก็ขับแบบที่มันไม่ดีเนี่ยก็ซ่อมไป วันไหนมันตายแล้วก็วันนั้นจะเป็นวันที่เราเป็นอิสระเหมือนกัน วันที่เราตาย วันนั้นจะเป็นวันที่เราเป็นอิสระสูงสุด เราทำทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อวันนั้นทั้งนั้น เพื่อรอวันนั้น ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อวันนั้นในวันที่เราจะเป็นอิสระโดยโดยจริงๆ